สวัสดีครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ เกือบ 1 ทุ่มแล้วนะฮะ เกือบ1 ทุ่มแล้ว6 โมงกว่านะครับ ก็ตลาดยังไม่เลิกนะฮะ อีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะ ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือประมาณ40 นาทีนะครับตลาดจะวาย ก็ วันนี้อยู่ที่ตลาดคลองถมนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะแต่ยอดขาย ไม่ได้เยอะตามที่ว่าเหมือนอากาศนะครับ ยอดขายอยู่ที่คนซื้อ <laughs> ยอดขายวันนี้ไม่ได้อยู่ที่อากาศวันนี้ก็ร้อนนะ ร้อนแต่ว่า เดี๋ยวจะนับเงินให้ดูครับว่าณเวลา6 โมงกว่าๆนะได้เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดนะมันจะ อีก40อ่ะตีไป40 นาทีกว่าตลาดจะวายนะครับ คนก็ยังมีเดินอยู่นะยังเรื่อยๆนะครับยังเรื่อยๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าตลาด ลักษณะแบบนี้ ขายได้เงินเท่าไหร่ณตอนนี้นะ ยังไม่วายนะครับเดี๋ยวจะนับให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะ700พอดีนะ700พอดีเป๊ะนะครับ700พอดีเป๊ะส่วนค่าตลาดผมเอาเงินส่วนอื่นจ่ายนะ อันนี้คือยอดขายที่ขายได้นะเวลานี้นะครับ ก็มาหีบที่หน้างานด้วยนะหีบมันจะบ้านด้วยมาหีบที่หน้างานด้วยนะครับ เหลือขนาดนี้ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ถ้าหมดก็พอได้อยู่มั้ง ถ้าหมดก็จะได้ น่าจะเกือบ900ได้อยู่มั้งถ้าหมดนะแต่ผมไม่หีบต่อละเพราะนะ คิดว่าน่าจะไม่หมดนะครับน่าจะไม่หมดละเพราะว่ามัน6 โมงกว่าละ อีก40 นาที นะครับอีก40 นาที แต่มันจะมี ช่วงท้ายๆแหละมันจะมีคนแบบเดินร้อนแล้วก็ มาซื้อเพิ่มเติม อันนี้เป็น เนี่ยการจัดร้านครับไม่ได้หรูอะไรมากมายนะครับ จัดตามภาษาผมนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ไม่ยาวนะครับคลิปนี้ไม่ยาว ให้ดูบรรยากาศ อีกสักหน่อยก็ได้ครับ อีกสักหน่อย เห็นไหมเขาถือแก้วมาคนละแก้วคนละแก้วเขามันจะมีร้านน้ำอยู่นะมีร้านน้ำอยู่ หลายๆร้านนะครับร้านขายน้ำเปล่าขาย น้ำมะพร้าวปั่นนมหมีปั่น เซเลบบี้อะไรพวกนี้มีอยู่นะครับช่วงโซนท้ายๆ ด้านหน้าก็มีนะส่วนด้านหน้าก็มีนะครับ ร้านข้างผมก็ร้านนี้ฮะ พินิจลูกชิ้นทิพย์นะครับ5 บาท 10 บาทขายดีมากนะครับ ขายจนขี้เกียจย่าง <laughs> วันนี้ไม่เท่าไหร่นะวันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ บางวันโอ้โหย่างแทบไม่ทัน นี่ก็หอยแครงครับ โอเคฮะของพ่อแก ก็โอเคอยู่นะวันนี้ก็ได้เรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็เต็มร้านตอนนี้ก็บางตาลงไปแล้วนะของที่อยู่บนโต๊ะนะครับ เอาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ700พอดีนะ700พอดีเดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน ให้ดูว่ามันไม่ได้ว่า ตลาดใหญ่ก็จริง เห็นไหมวันนั้นน่ะตลาดไม่ใหญ่เท่านี้ผมได้ตั้ง741 บาทใช่ไหม อันนี้ตลาดใหญ่มากนะครับเป็นตลาดใหญ่ใหญ่มากแต่เอ้า ทำไมยอดไม่เท่ากันล่ะเห็นไหมล่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนกินน้ำอ้อย เพราะว่า 50% ของที่มาเดินตลาดคลองถมเนี่ยมันจะมาดูแฟชั่นซะส่วนหนึ่ง ผมตีเป็น 50% เลยเอาวัยรุ่นนะวัยรุ่นก็ไม่เท่าไหร่นะส่วนใหญ่ที่ขายได้น่าจะเป็น วัยทำงานนะครับวัยทำงาน20 กว่า 30 40เนี่ยอายุเนี่ยที่จะขายได้นะครับ ส่วนวัยทำงานเนี่ยจะซื้อแก้วนะคนวัยทำงานจะกินแก้วซะส่วนใหญ่แต่งตัวแบบพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาซื้อแก้วเขาชอบกินนะ พนักงานแต่งตัวคล้ายพนักงานออฟฟิศนะครับ ดูดีหน่อยนะผมเผ้าผมเรียบร้อยแต่งตัวดูดีหน่อยมาเดินตลาดก็แต่งตัวดูดีถ้าจะเป็นพนักงานบริษัทประมาณนั้นนะครับ ส่วนวัยรุ่นก็ เด็กๆอ่ะอาจจะซื้อขวดละ10 บาท ขวดละ10 บาทขวดละ10 บาทแหละส่วนใหญ่ซื้อขวดละ10 บาทกันแล้วก็ จะมีบางคนซื้อ20ก็เดินมา2 คนก็ซื้อกินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกสักหน่อยก็จะเก็บร้านแล้ว เนี่ย พนักงานเซเว่น พนักงานเซเว่นมาซื้อ ไม้คั้นสดไหมครับ ขวดเล็ก10 บาทขวดใหญ่20แก้วละ20ครับ รับประกันความอร่อยอร่อยกว่าไส้กรอกเซเว่น <laughs> ครับแม่ ขวดอันนี้20 บาทครับ
3 ขวด 50
ใช่ครับครับผม คั้นทั้งเปลือกครับคลอโรฟิลเยอะ หอมครับ หอมหอมมาก หอมเอาน้ำแข็งไหม ไม่เอา 50 บาทครับแม่50 บาทครับ อ๋อครับครับครับมีแบงค์50อยู่ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ขอบคุณครับแม่750นะครับ750ขอจิบ เอา <laughs> อีกแล้วตามมาถึงนี่อีกแล้ว
ของร้าน
เอาไปเลยถุงหนึ่ง
หิวน้ำน้ำเหมือนกินน้ำเปล่า
ฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอ
เปล่าก่อนนะ
เอาน้ำอ้อยไหม เอา ไปเอาไป
กินน้ำเปล่า
เอาไปเอาไปเอา
กินน้ำเปล่าไหม
ไอ้ร้านไอ้ ขายข้างกันอยู่ตรงสุขมันเล่นทั้งวันเล่นอยู่ร้านผมนั่นแหละ <laughs> ป่วนตลอด บางทีก็มาช่วยป้อนอ้อย <laughs> ดิว เป็นร้านขายอาหารสดพวกไก่พวกปลาหมึกพวกอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตลาดแกขายทุกวันอยู่ตรงเนี้ย เป็น750นะ750ละก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ เห็นไหม อ้าวโอเคครับตลาดใหญ่ไม่จำเป็นต้อง ตลาดใหญ่ไม่ใช่จะเป็นตลาดใหญ่ไม่รายได้ดีเสมอไปนะครับ ตลาดเล็กๆแต่คนกินน้ำอ้อยเยอะ นะครับ ตั้งแต่ขายมานะตั้งแต่ขายมาตลาดแบบเนี้ยตลาดลักษณะแบบของผมเนี่ย คนที่กินน้ำอ้อยก็จะประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นตลาดเล็กๆตลาดที่เป็นมีประจำ ตลาดนัดทุกวันศุกร์ทุกวันจันทร์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันเป็นคลองถมไงคลองถมคือมันใหญ่มาก นะมันใหญ่มาก เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม ใหญ่มาก ถึงคนกินน้ำอ้อยน้อยนะครับ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ความคิดของผมนะ คือ ถ้าเป็นตลาดนัดมันธรรมดาเนาะมันไม่ใหญ่มากเนี่ยคนที่ ร้านขายของก็ไม่เยอะนะครับร้านขายของก็ไม่เยอะร้านน้ำก็ไม่เยอะนะ ผมขายน้ำอ้อยนะฮะร้านน้ำก็ไม่เยอะผมนับได้ประมาณ สองร้านหรือ3ร้านแหละที่เป็นตลาดวันศุกร์นะครับหน้า อำเภอ หน้าตลาดสดโพชัยนะครับขวดเล็ก10 บาทขวดใหญ่20แก้ว20ครับ แล้วร้านน้ำที่เป็นน้ำปั่นใหญ่ๆอ่ะเหมือนเขาได้ที่ใหม่อ่ะเขาไม่มา ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะ นะเขาไม่มาตั้งแต่ปีใหม่คราวนี้ เหมือนตัวเลือกในการขาย ตัวเลือกในการซื้อน้ำดื่มอ่ะค่อนข้างน้อยลง แล้วอย่างตลาดมันคนมันเดินไว นะครับคนมาเดินไวแล้วผมตั้งร้านไว พ่อค้าแม่ค้าเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ามาซื้ออ่ะก็เยอะแล้วอ่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าที่อยู่ในอาคารในโดมด้วยนะครับในโดมของตลาดด้วยนะค่ำๆเขาก็เดินออกมาซื้อกินอย่างเงี้ยเขาก็ให้ลูกให้หลานเขาออกมาซื้ออย่างเงี้ย บางทีผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้า เดินเจอกันไปเจอมาเอ้ามาขายของตรงนี้อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อซะเยอะเลย สังเกตได้ง่ายเขาจะใส่เอี้ยม <laughs> พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อส่วนใหญ่จะใส่เอี้ยมกัน ใส่เอี้ยมที่เอาไว้ใส่เงินทอนใส่กันเปื้อนอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ คนที่ชอบกินเขาก็จะมาเดินประจำเพราะว่า หนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อน้ำอ้อยนะเขาตั้งใจมาซื้อกับข้าวซึ่งกับข้าวมันก็จะมีร้านประจำเช่นอะไรที่อร่อยอร่อยอะไรที่เขาต้องการจะมาซื้อคือมาเดินตลาดแล้วจะมาซื้อ วัตถุดิบไปปรุงอาหารวัตถุดิบอันเนี้ยอย่างเช่น ปลานิลสมมตินะอย่างเช่นปลานิลอย่างเช่น ขี้เหล็กอย่างเช่นหนังวัวต้ม อย่างเช่น ไส้กรอกทอด อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ หรือเป็นวัตถุดิบอะไรอย่างอื่นเนี่ยที่เข้ามาแล้วเขาเจออย่างเงี้ยนะคนประจำประจำเขาก็จะมาประจำประจำคราวนี้ ผมน้ำอ้อยมาประจำ ถ้าเขาชอบกินเขาก็มาซื้อประจำเหมือนกันนะครับ นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นแต่ตลาดคลองถมเนี่ยนะครับ ตลาดคลองถมเนี่ย มันเป็นตลาด50-50 40อ่ะ มันเป็นตลาด40-60นะครับเป็นตลาด40-60 40ก็คือของกิน วัตถุดิบที่ปรุงอาหารแล้วก็ผัก นะครับ อีก60จะเป็น โทษที อีกเสียเสี้ยวหนึ่งจะเป็นร้านน้ำนะแล้วก็อีกส่วนใหญ่คืออะไรฮะแฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า แว่นตา หมวก ทุกๆอย่างนะฮะ ของเครื่องสำอางอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นคนส่วนใหญ่คืออะไรฮะพวกวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นแฟชั่นมาเดินเที่ยวมาเดิน คลองถมมันเป็นตลาด 60% มันเป็นตลาดเดินเล่น นะครับมันเป็นตลาดเดินเล่นแต่ณตลาดนัดธรรมดาเนี่ยมันเป็นตลาดที่กิน นะตลาดซื้อกินซะส่วนใหญ่นะครับตลาดของกิน เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคนที่มามันต่างกันนะครับมันต่างกันเพราะฉะนั้นยอดขายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับยกเว้นนะครับยกเว้นในกรณีที่ วันไหนถ้าผมฟุกจริงๆมันร้อนมัน ร้อนจริงๆเนี่ยแต่วันนี้มันก็ร้อนแต่มันไม่เท่าไหร่นะเช้ามันก็ยังเย็นๆอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่ร้อนแล้วก็เริ่มเย็นๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันร้อนจริงๆร้อนแบบสุดๆสุดๆไปเลยอย่างเงี้ย พี่กบไมโครนะครับ สุดๆไปเลยอย่างเงี้ยก็ มันก็อาจจะ ยอดขายอาจจะขายได้ดีเหมือนกันนะครับ <coughs> ยอดขายมันอาจจะขายได้ดีเหมือนกัน คนน่าจะเป็นล็อตใกล้ๆสุดท้ายแล้วที่มานะครับ อย่างเช่นปีใหม่ไงที่ว่าคนมาเยอะๆอย่างเงี้ย อันนั้นก็ยอดขายก็จะดี เทศกาลอันนี้นี่ดีแน่นอนเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ในคนมาซื้อเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่คนมาซื้อเยอะอยู่แล้วขนาดหนาวๆนะ <laughs> ขนาดหนาวๆยอดขายเกือบได้เกือบ 2,000 คิดดูแล้วกัน อันนั้นคนเยอะจริงๆอันนั้นตัวเลือกตัว ไม่ใช่ตัวเลือกเลยเราเป็นตัวเลือกที่น้อยสำหรับคนเยอะนะครับเพราะนั้นเราจะขายได้ดีในช่วงเทศกาลที่คนกลับมาต่างจังหวัดกันนะครับ ส่วนตลาดลักษณะแบบนี้ที่จะขายได้ดีคือเหมือนที่ผมบอกอะฟุกจริงๆอากาศร้อนๆอากาศจะแย่ แย่สำหรับคนเดินนะแต่เรา จะดีนะดีสำหรับเราแยกของคนเดินแต่มันดีสำหรับเราคราวนี้ ทำเลล่ะทำเล คือทำเลมันเลือกไม่ได้ครับทำเลมันเลือกไม่ได้ ผมอยู่ในโซนของกิน ถ้าไปอยู่ไปขั้นแฟชั่นเขาก็มันก็จะไกลอยู่เพราะว่า ลักษณะการจัดตลาดเนี่ยมันค่อนข้างเขาจัดระเบียบนะครับค่อนข้างจัดระเบียบ ร้านเสื้อผ้าอย่างน้อยมันต้องกว้างและยาวถูกไหมถ้าผมจะไปขั้นเสื้อผ้ามันก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นอยู่ที่คนจัดตลาดแล้วก็ตรงไหนที่เป็นที่ประจำของเขาเนี่ยเราไปแทรกเราไปขอ ซื้อที่ไปมูลที่อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไปซื้อมันค่อนข้างเสียมารยาทนะเพราะว่าเขา มันเป็นที่ประจำของเขาอยู่แล้วนะถึงเราจะมีเงินซื้อผมจะซื้อที่ตรงนี้ผมจะประมูลตลาดด้วย มันเสียมารยาทนะครับมันเสียมารยาท นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่คนเก่าเขาไม่ขายแล้วนะเขาทาง พี่อันที่จัดตลาดนะแกก็ตัดไปแล้วนะครับเพราะนั้นผมก็ลงประจำนะ หอยแครงนะครับน้ำอ้อย นาพินิจลูกชิ้นทิพย์แล้วก็ซูชินะครับ อันนี้คือประจำนะแล้วก็สับปะรดนะครับสับปะรด พอดีผมจะ เอาเปลือกสับปะรดไปให้วัวด้วย ปอกให้ผม ปอกแบบนี้ให้ผมอันหนึ่งลูกหนึ่ง อันนี้มีคนเอาอย่างอะไร
ยังจ้ะยังไม่มีใครเอา
อ๋อครับ ผม ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเอาไปให้วัวนะให้ พ่อกับแม่แกใส่ไว้ ในลังนะครับ เป็นขยะมันไม่มีไม่ใช่ขยะนะนี่ขุมทรัพย์เลยนะครับนี่ เอาไปทำปุ๋ยหมักได้อย่างดีน้ำหมักอะไรต่างๆเอาไปให้วัวพ่อตากินด้วยนะครับ อย่างดีเลย นะครับ ว้ายแมงเหม็นเข้าปาก อู้ แมงเหม็นเข้าปาก เฮ้ยมีเพื่อนๆรู้จักแมงเหม็นไหมครับแมงเหม็นที่ว่า เวลาเรากินข้าวอยู่อะตามชนบทนั้นที่มันหล่นลงมาในจานข้าวเราตักกินเข้าไปใน <laughs> ปากเราเราจะรู้สึกเหม็นเนี่ยหือขึ้นสมองเลยฟีดเลย แมงเหม็นเข้าปาก ต่อให้เราไม่เคี้ยวก็ตามโอ้โหกลิ่นฮึบมันเลย แมงเหม็นแมงเหม็นถ้าใครที่อายุสัก20ปลายๆแล้วก็ ภูมิลำเนาอยู่ตามชนบทจะรู้จักแมงเหม็นนะ น่าจะรู้จักแมงเหม็นนะครับ ยิ่งคนอีสานนี่ต้องรู้แน่นอนเลย ถ้าใครรู้จักแมงเหม็นแมงเหม็นคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ บ้านคนบ้านเรา นะครับ ภาคอื่นมีเปล่าไม่รู้แมงเหม็นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ มีใครรู้จักแมงเหม็นบ้างครับ <laughs> แมงเหม็นนะฮะ เรากินข้าว อยู่ถ้าเราตักใส่ปากไปสักคำหนึ่งนะครับหือแต่จะไม่อยากกินไปอีกเลยมันเสียรสชาติ กลิ่นขึ้นจมูกครับ เป็นเฟื่อนๆเลยทีนี้ พอดีผมกินน้ำไง มันหล่นลงไปในแก้วมันบักพอดีเลยโอ้โห อ้อยไหมจ้า <laughs> อยู่เป็นเพื่อนนะครับงั้น <laughs> ตอนแรกจะถ่ายสัก 2-3 นาที ว่าจะ สรุปยอดให้ดูนิดหน่อยอ่ะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ลูกค้าเริ่มบางแล้วลูกค้าเริ่มบางแล้ว อาจจะไม่ถึง40 นาทีก็ได้ อาจจะไม่ถึง40 นาทีอัตราอาจจะไวก็ได้ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกไม่แน่เสมอไป อากาศมันร้อนคนมันเดินนานแต่ถ้าอากาศหนาวคนเขาจะกลับบ้านไว สภาพอากาศมีผลต่อเวลาของตลาด นะครับ สภาพอากาศมีผลต่อเวลาของตลาด ใช่ไหม ฝนลมอ่ะ <laughs> มีผลต่อเวลาของตลาด ฝนลงใครก็จะมาเดินถูกไหมครับ เดินแล้วฝนมาปุ๊บใครก็จะอยู่ถูกไหม หนาวแล้วลมล่ะหนาวแล้วลมใครเขาจะอยู่นานถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่า อ้าวอากาศ ร้อนๆแต่มันเป็นกลางคืนไงมันก็พอเดินได้สบายๆถูกไหม อย่างวันเนี้ยโอเคก็พอเดินได้นะครับ พอกึมๆพอกึมๆครับ <coughs> วันเนี้ย มันมีตลาดเปิดใหม่อยู่อำเภอธวัชบุรีนะครับ อำเภอธวัชบุรีเป็นตลาดเหมือนจะเป็นคล้ายๆคลองถมนี่แหละนะ มันจะมีพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ไม่มาขายวันนี้นะเขาจะไปลองตลาดใหม่กัน เขาจะไปลองตลาดใหม่ มันจะเป็นโล่งๆนิดนึง ขอโทษครับเสียมารยาท เอาเป็นว่าแบบประกันเองแล้วกันเนาะกันเองนะครับกันเองอย่าถือสาผมนะครับ <coughs> ลมมันตีขึ้นเนี่ย ดีกรีมันได้ ใครถือศีลห้าได้บ้าง ไม่ต้องศีลแปดนะครับใครถือศีลห้าได้ ถือ <laughs> ไปสักเดินไปสักไกลเลยเดินนี่ก็ไม่เดิน น้าแกเดินอ้อมร้านแกไม่มีทางเข้าร้านมันติดกันนะติดโซนนั้นติดกันโซนผมจะมีช่องเดินนะช่องเดินตรงนี้ จริงๆผมจะจัดเต็มนะแต่ว่า เว้นไม่ให้คนอื่นเขาเดินได้ด้วยนะครับ บางทีต้องอาศัยกันครับ พ่อค้าแม่เป็นพ่อค้าด้วยกันนะครับ มีคนมาขอเบียดผมสัก50 เซนเนี่ยผมให้เบียดเลยนะ เนี่ยผมก็เหยียบให้เลย ใครจะมาขายอะไรสัก50 เซนมานั่งขายด้วยกันได้เลย มาเลยนะครับใครที่ดูคลิปผมแล้วอยากจะมาขายอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มาเบียดได้มาเบียดเลย มาเบียดเลยอยู่กันอบอุ่นดีครับมาช่วยๆกันขายแน่นๆให้ตลาดมันดูคึกคื้น ค้าขายด้วยกันคนค้าขายด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพี่เอาเต็นท์ออกเลยมาขายได้เดี๋ยวพี่เอาเต็นท์ออก พอเต็นท์ออกมันก็จะไม่มีเสาใช่ไหมมันก็จะเป็นที่โล่งนะครับถังน้ำแข็งที่พี่ไว้ข้างในก็ได้นี่เพราะนั้นก็จะเหลืออยู่60 เซนได้นะ60-70 เซนได้ จริงๆที่ผมนะ2 เมตรนะ เนี่ยเต็นท์เนี่ย2 เมตรพอดีเนี่ยจากเต็นท์ถึงเต็นท์เนี่ยนะครับ2 เมตรนะครับ นะ2 เมตร จริงๆแล้วมันเหลือพื้นที่อีกนี่เห็นไหม ของลุงก็ไม่เอามาสุดเห็นไหม ของผมก็ไม่ไปสุดเห็นไหม น้าพินิจแกะขายลูกชิ้นก็จะมีที่มีแก็บว่างอยู่นะครับมาจัดได้นี่มาจัดได้สัก70 เซนเนี่ยมาตั้งเลย เมตรหนึ่งก็ได้มาเลยมาแทรกเลย ไม่คิดค่าเช่าไม่คิดค่าแผงแต่เสียค่าตลาดเองนะเสียค่าตลาดเอง นะครับ อ้อยคั้นสดไหมครับขวดเล็ก10 บาทขวดใหญ่20ครับแก้วละ20ครับ กันเองกันเองครับผม มันจะได้พูดคล่องครับจะได้ จิบนิดๆนะจิบนิดๆกึมๆจะได้พูดคล่องเรื่องลูกค้าผิวๆหน่อย ครับ ใส่เสื้อกันหนาวมาแสดงว่าเขาหนาวกันเนี่ย <laughs> คนหนาวก็มีคนสบายๆก็มี อากาศมันยังไม่ได้ร้อนนะกลางคืนมันก็เย็นเหมือนกันนะครับ ผมกลับบ้านไปอาบน้ำ4 ทุ่มก็เย็นนะเย็นเจี๊ยบนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน นะเดี๋ยวผมนั่งรออีกสัก20 นาที รอตลาดเลิกจริงๆไม่มีสักขวดไม่มาเอาสักขวดก็ ยอดอยู่ที่750 บาทนะครับ บ้านนอกครับบ้านนอก บ้านนอกตาม ตัวเมืองที่แยกออกมาจากโพนทองนะ เป็นอำเภอที่แยกมาจาก อ้อยคั้นสดไหมครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าขายไม่หมดเดี๋ยวแจกเดินแจกทีละล้านเลย <laughs> เหลือกี่ขวดวะเนี่ย ได้ไหมร้านละขวด1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ขวด ว่าไงครับลูกพี่เอาไหม ผมให้ ครับเอาหลอดไหมพี่ หลอดไหม ครับ มันหมานครับมันหมาน โอ้ยตังค์ไม่มีหรอกขายของไม่ดี ครับ แกจะเดินเนี้ยแกจะเป็นทรงเนี้ยเดินตามร้านนู้นร้านนี้ขอตังค์ไป ขอตังค์ก็ตัว ผมเคยให้แกอยู่แต่พักหลังไม่ให้แล้ว <laughs> ขายของไม่ค่อยดีก็ให้เป็นน้ำเป็นอะไรไป นะครับ เนี่ยดู คนเรามีทุกรูปแบบครับคนเรามีทุกรูปแบบแต่ว่า ก็เป็นเพื่อนมนุษย์นะฮะเพื่อนร่วมโลกกัน จะไปผลักไสไล่ส่ง ก็ไม่ใช่นะฮะ <coughs> อย่างน้อยเขาก็มีเลือดมีเนื้อมีหนังเราเนี่ยแหละ เขาก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นหรอกครับ เขาก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น ใช่ไหม เพราะนั้นเห็นอกเห็นใจกันครับอย่าไปรังเกียจเขาเลย อยู่ด้วยกัน ชีวิตคนถ้ามันจะมีค่ามันต้องอยู่เพื่อคนอื่นนะครับชีวิตคนถ้ามันจะมีค่ามันต้องอยู่เพื่อคนอื่นไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง ต่อให้มีเงินเป็น ร้อยล้านพันล้านเอ้าไม่ต้องล้านพันมีเงินมีเฮ้ยเป็นผู้จัดการ มีบริษัทใหญ่โตแต่ไม่เคยมาสนใจใยดีพ่อแม่เลยอย่างเงี้ย มีประโยชน์ครับ ไม่มีประโยชน์ ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวอย่างเงี้ย ชีวิตมัน ไม่มีค่าแล้วถ้าเป็นแบบนั้น <coughs> โอเคฮะก็ประมาณนี้ก่อนนะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ เจอกันใหม่วัน เฮ้ยพรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้เดี๋ยวสูบน้ำต่อดีกว่า เอาแบบชุ่มๆนะครับ ที่แปลงอ้อย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ